สบายดีป้าลุงผมบอกก็สน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุงเฮ้ย
พวกเราคือบ่พายนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ โทรศัพท์ก็ถ่ายไปถ่ายมาก็ค้างซ้ำ นี่ลบทิมใหม่ ใกล้สิฮอดป้าลุงเอ้ย มันน้องคนทัน เขาเจ้าพันมัน ต่อ
ก็พอได้สิบ่ลงนะ
อ่ะทั้งวัดบ่ลงเลยบ่ลงบ่ได้แล้ว
บ่ได้มดยามันคือมาลงบ่ได้
โอ้ยพันไผกับสี่คือกันแหละ สี่เบิดคุคน
บ่ น้องมอดลงผู้เดียวบ่ได้
อื้อ ฉีดมาขึ้นอันนั้นฉีดยาวัคซีนนะยาแมลงมาแขนไข่ปวดก็ปวด ใกล้สิฮอดแล้วลุงเอ้ย ค่ะมันมีแต่ก้อนไม้ไผ่ บ้านเนาะแต่สิมีไม้ลาย อ้าเจ้า น้องปะลุงเอ้ย
พี่น่ะ
โอ้ยไฟเหือเลย
พี่บ้าลงมาทางพี่ พี่
อืม ไปเลยไปเลย เนี่ยน้องคนท่านปะลุงน้องทั้งใหญ่ทั้งกว้าง อ้าเจ้าไฟเรือ เอ้ยดอกบัวปะลุง น้องดอกบัว ปะลุงนะ
เว้นมีคนวะ
อืมดอกบัว นี่น้องนะปะลุงใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งกว้าง เป็นหน้าหน้าเป็นแม่เป็นแม่อยู่เลิกก็เลิก
เลิกว่า
อ๋อข้างเขาเจ้าอัน
ว่า
บ้านเขา เฮ็ดนาแซงผูกขาเขาเจ้ายาวเลยนะ
เอาเข้าพี่กูมาแล้วพี่
เออ
นะ
บอก
ไม่ใช่นะ
อืม เอาทางก็บ่ดีเนาะ เขาเขาเจ้านะเนี่ย ยาวเติบเลย บ้าน น้องใหญ่ดีว่ะ โอ้ อืม บนน้ำตก อืมเพื่อก็มี เขาจะใส่กระแจไว้ ที่นั่ง
เอาเดี๋ยวเราคนรอเขา
เออเปิดมาเปิดมา
อ้าวว่ามันจะให้บ่
<laughs>
เอาแต่เอาอะไร
เปิดทั่วไปลงไง
ก็เนี่ยยังว่าในหนอง
โอ้ยน้ำคือเขียวแต่นะ
มาใส่น้องเนี่ย โหชัดน้องเยี่ยมว่ะ
จอดรถไว้อินไปลุงเอ้ยลงหาหอยไปนี่
เราน่ารักดีขอจบที่ที่หน้าผา
บุกหัวบุกสวนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บุกเป็นตีใครเขาบัวบัว
<laughs>
หน้าที่เอาเหือมาน้ำเนาะมาไหวเห็นห้อยจับเอาจับเอา
ว้าวคือเพื่อเพิ่นมา
มาจอดทิมไว้นี่เนาะ
ผมมันมันสิใจรถไถมาบ่เด้อ ผู้ขี่กูว่าดับบ่นาง
มัดใครบออายุเสียเงินเขาไว้
แดงบ่
มาหอดแต่ปะลุงเลย น้องหนัง แต่ว่าน้องมอดนี่นะ นั่งเชิงโค <laughs> เสียวอ่ะ ยังบ่ได้ห้อยจักหน่วยเลยสิได้กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
สองหน่วยคือกินหอย
<laughs> น้ำกระไรโพดโพไปลงไง ปลาตัวเย็น <laughs>
โอ้ยสองคนเขาอยู่หน้าเฮงแล้วนะเอ้ยหอยไร
โซเล็กเป็นหนึ่งหอย บัตรสองคนหอยลายสิ อืม เดี๋ยวได้มาปั้นกันเด้อ
แห้งแล้วเด้อซู ได้ได้ซื้อโอ้ยบ่ได้เห็นหอดหอย
อู้เย็นได้หมดเลย
อู้กูสิถือเอาอันนี้ไปพักให้ยังเห็นหู
ลายบ่ลายบ่
เอาตื้อเสือขึ้นยาวให้แน่
บ่บ่บ่หาหอย
โอ้ย
ขี้ เกือบป้าใช่ป่ะนี่เกือบนะ ขี้กูได้หน่วยเยอะขี้ บ่เกือบเป็นป้าใช่ป่ะเนี่ย เกิดกับป้าเป็นตีน บ่จะจ้าป้าเกือบใช่
ถือมานำเลยถือถือถือมานำ
ป้าเกิดในตีน ลอยป้าเกือบคุณอันนี้ เฮ้ยหน่วยใหญ่สุดเลย เฮ้ยมึงก็ไปตีกับฟันกูนะบ่เฮ้ย แล้วกูจะฟัน
ได้หน่วยใหญ่อยู่สิ โอ้ยบ่ได้ห้อยจักหน่วยแล้วค่อยแนวนี้บ่ได้กิน
เฮ้ยเป็นให้จูบให้เก่งดีเลย เก่ง
ได้บ่ปะ
เย็นแท้
เห็นอยู่บอกหอยจูบอยู่ลุมพูหากได้มันลึก
บ่ เพิ่นโสดนั่นโลดได้นี่ ยังบ่ได้ห้อยจักหน่วยซั่นปะลุงเอ้ยเยี่ยม
เดี๋ยวบนนั้นนี่เอ้ย ได้บ่ให้จู
เพียงแอวแล้วนะพี่
หาผมไม่ใส่
โอ้ยเสือไปถอดเลยปะเอาไปถอดเลยไซ
โอ้
เย็นนี่ด้วย
ไอ้หอยจักหน่วยเลยเดียวนี่นะ
ยังไม่ได้จักหน่วย ไม่ได้กี่หน่วยเลย
ปลานี่ขึ้นมาหลาย เปลี่ยน
ไปไปถอดเสื้อแขนยาวไว้ไซ
แล้วก็ถอดเอาเสื้อกันยาวใช่ไหม
เยังวะ
จักสิเป็นใส่ หืมหอยจูบเฮ้ยโจกกระบัวได้
ไปถอดไว้อีไซยังวะอันนั้นนะ
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
วาย ให้ให้ยานแต่เจ้าแล้วสิมาเอาก่อย
โอ้ยเดานี่เด้เย้
ลอยน้ำก็ ลอยน้ำก็บ่เป็นเด้
อย่าให้ห้อยอยู่กว่าเอาได้
เฮ้ยเอาตีนเขียวหาปียังบ่
เออ พอได้นะหอย
ไหน
แต่ว่า
มาจูบบ่
เออเด้นะ
หัว
เอาบ่ได้
โอ้ย
<laughs> ยังคาถ่ายคลิป โอ้ยไปลุงเลย
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
อ้าตั้งหัวเมียว่าอย่าติ้งอย่าติ้ง <laughs> ไปไปถอดเสื้อแขนยาวไปถอดอะไรอีกใส่ไป
จักสิเมียนอยู่ใส่ยังสิกลับมาอยู่บ่จัก
บ่ป้า ไปถอดเสื้อแขนยาวไว้ใส่
เสือแขนยาว
แม่น
ไม่ใช่ป่าไปใส่ของป่ามาก
ไปถอดไว้อีใส่ปะอยากถอด
เฮ้ยอย่า ปลาเมียนนี่แหละย่ามากก็สิได้มาอยู่ เบิ่งแหน่
เขาบ่หลักเอาบ่ มันก็เปียกแต่ว่า
เว้นเลยได้เฮ้ย บ่เว้นแล้วนะ
ปลาเมียนนี่แล้ว
มันก็
ตั้งผัด
ได้แล้วหน่วยหนึ่งปะลุง เมื่อกี้เอาไว้
แค่หน่วยหนึ่งเฮ้ย
เราก็เห็นหน่วยหนึ่ง
ไปรอบปะ แกเหรอผู้เพิ่นเห็น เอาให้ไปที่
มันก็ได้หอยหน่วยเดียวปะลุงเลย ปะลุง
แต่หนาวเหรอล่ะ
หมักหอย
แอลก็สิขาดสิเซ็ต
สองหน่วยเฮียงกันปะลุงเลย ได้สามสี่หน่วยแล้วเอ้าหยัดบ่ลงปะลุงเลย มันหน่วยใหญ่โพด หน่วยใหญ่รีปะลุงเลย <laughs> เชนนี่บ่เดี๋ยวนี้ มันตาสิบ่มี ทีมงานหาหอยปะลุงเลย หอยกับ หอยโขงหอยปังหอยจูบ
ทางได้นะจอย
หาเบิ่งตามนี่เห็นช่องหน่วยก็เลยมาหาเบิ่งอีก เห็นบ่ปะ เพิ่นอีกแล้ว หาโสนเอาสิ อืมดินล่มๆปะลุงเลย อืมเสียงรถเขาเจ้า เสียงกระดังเขาเจ้า เขาเจ้าไปปลาน้องเยี่ยมแล้ว แม่น้ำก็ใหญ่อยู่นี่ปะลุงเอ้ยเป็นแม่เป็นแม่อยู่ เขาเจ้าว่าเลิกแต่น้ำอย่างนี้นะ วันนี้น้องเยี่ยมขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งเยี่ยมได้ปะลุง พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี